กลางมหานครที่เติบโตอย่างไม่หยุดนิ่ง ยังมีชุมชนเล็กๆ ที่เลือกเติบโตอย่างเงียบงัน ชุมชนที่ยังหายใจไปพร้อมกับธรรมชาติ คลองบางหลวง ณ ริมฝั่งแม่น้ำแห่งนี้ บ้านศิลปินคลองบางหลวง คือหัวใจสำคัญที่เชื่อมอดีต ปัจจุบัน และอนาคตเข้าด้วยกัน ด้วยศิลปะ
ค่ะบ้านศิลปินแรกเริ่มเดิมทีเป็นบ้านที่อยู่ในชุมชนคลองบางหลวงมานานแล้วนะคะเป็นบ้านของคุณยายปลูกรักสำรวจเป็นบ้านช่างทองเก่าในสมัยกรุงธนบุรีเป็นบ้านสามหลังนะคะเป็นบ้านไม้สามหลังทรงมะนิลา นะคะโดยคุณยายเนี่ยก็ไม่มีทายาท แล้วคุณยายเนี่ยอยากให้มีคนมาดูแลบ้านต่อ ก็เลยติดต่ออาจารย์ชุมพลอักพันธานนท์ไปหรือหรือว่าเราเรียกกันว่าลุงโกะนะคะลุงโกะก็เป็นศิลปินนะคะซึ่งชอบ เอ่อบ้านไม้อยู่แล้วแล้วก็ชอบบรรยากาศริมน้ำพอเอ่อได้มาดูที่บ้านแล้วก็เลยสนใจอยากแล้วก็รวบรวมศิลปิน สามถึงสี่ ท่านเนี่ยมาช่วยกันดูแลต่อจากคุณยาย ถ้าในความรู้สึกของพี่ก็คือมันมันเป็นสิ่งที่ตอกย้ำว่า นักท่องเที่ยวแล้วก็ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติอยากกลับมาสัมผัสบรรยากาศเก่าๆเป็นสิ่งที่ควรที่จะต้องอนุรักษ์ไว้เหมือนอย่างที่อาจารย์เนี่ยมีแนวคิดอย่างนี้มาตั้งนานแล้วเพราะว่าอาจารย์บอกว่าการที่ของใหม่ๆเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะคะแต่ว่าถ้าของเก่าบ้านเก่าหรืออะไรที่เป็นความทรงจำเก่าๆเราไม่รักษาไว้เนี่ยมันก็หายไปมันก็ไม่มีอะไรให้คนรุ่นหลังดูนั้นเป็นแนวคิดของอาจารย์มาตั้งแต่เดิมอยู่แล้วนะคะแล้วก็อาจารย์ก็จะมีคำนึงว่าเศรษฐกิจดีวิถีอย่าเปลี่ยนก็คือหมายความว่ามันก็สอดคล้องกับการพัฒนาแบบยั่งยืนนะคะก็คือพัฒนาไปกับวิถีชีวิตของชาวบ้านด้วยเพราะว่า จริงๆแล้วตรงนี้ก็เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวอยากมาดู นะคะเขามาเขาก็คงอยากจะมาดูสภาพชีวิตริมคลองของของไทยเมื่อก่อนนะคะดูบ้านเก่ามานั่งอยู่ในบรรยากาศดีๆมีพระเจดีย์โบราณอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็เมื่อก่อนจะมีพับเพจโชว์ด้วยหรือว่าหุ่นละครเล็กนะคะซึ่งซึ่งแสดงจัดแสดงอยู่ตรงหน้าหน้าพระเจดีย์ตรงนี้เลยเป็นเวทีปูพรมแดงตรงนี้นะคะก็จะเรียกกันว่า หุ่นละครโจหลุยก็ก็เหมือนเป็นที่ให้เยาวชนแสดงศิลปวัฒนธรรมต่อไปนะคะแต่ก็ไม่ได้มาอยู่ไม่ได้มาแสดงที่บ้านแล้วส่วนที่บ้านถ้าจะอยากจะชมก็คือจะต้องเป็นลักษณะจองมาเป็นกรุ๊ปแล้วทางบ้านก็จะติดต่อไปทางคณะหุ่นอีกทีซึ่งตอนนี้ก็แตกกันไปเป็นหลายคณะอยู่มาเห็นเนี่ยนักท่องเที่ยวก็จะเห็นมันมีคนมาทำกิจกรรมเมื่อก่อนก็จะมีศิลปินนะคะมานั่งวาดรูปอะไรอย่างนี้นะคะก็เลยเรียกว่าบ้านศิลปินพอคนมาเป็นปริมาณเยอะๆนะคะบ้านก็ ก็มีการเดินเที่ยวในชุมชนนะคะก็ก่อให้เกิดรายได้แหละว่าคนเช่าเรือนะคะแล้วก็ รวมกระทั่งถึง คนที่ขายอาหารในชุมชนชาวบ้านนะคะซึ่งส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่นี่ก็คือจะเป็นคนดั้งเดิมที่อยู่ต่อต่อกันมานะคะเพราะว่าที่นี่จะเป็นที่วัดนะไม่มีโฉนดสืบทอดรุ่นต่อรุ่นแต่ส่วนใหญ่ที่นี่ก็คือจะเป็นคนดั้งเดิมที่อยู่กันนะคะก็จะมีหลากหลาย คนมาก็ไปไปตามเนี่ยในซอกในซอยก็จะมีร้านอะไรมาเปิดนะคะแล้วก็มีเอ่อศิลปินนะคะที่ทำผลงานของตัวเองเนี่ยก็มาเปิดร้านแล้วก็ขายผลงานในวันเสาร์อาทิตย์ก็มีค่ะถ้ามาเสาร์อาทิตย์จะคึกคักกว่านี้วันจันทร์เนี่ยจะเป็นวันที่ส่วนใหญ่จะหยุด <laughs> จะหยุดการทั้งร้านอาหารทั้งอะไรนะคะแล้วก็จะมีอาหารต่างๆที่เหมือนกับทำมาตั้งแต่รุ่นคุณแม่ก็ทำให้คนในชุมชนเนี่ยมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็รวมกระทั่งถึงการท่องเที่ยวในเชิงสายน้ำด้วยก็มีคนมามากขึ้นนะคะแล้วก็เป็นจุดพักที่จะต้องมาบ้านศิลปินตอนนี้ก็จะมีการเขียนลงไปในโปรแกรมทัวร์ละนะคะอย่างน้อยๆก็ให้อาหารปลาหน้าบ้านศิลปินอะไรเงี้ยก็มี <laughs> ประมาณนี้มีแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราคิดว่าเราจะพัฒนาไปในอนาคตว่าอยากให้นักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยอาจจะมีสแกน คิว อาร์ code นะคะแล้วก็ได้กลับเข้าไปหาเรื่องราวในอดีตที่ที่อยากทราบนะคะอาจจะต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เป็นโปรเจกต์ในอนาคตนะคะที่ที่จะให้คนรุ่นหลังหรือนักท่องเที่ยวเนี่ยมาแล้วได้ความรู้ในในเรื่องของประวัติศาสตร์ของของเราไปด้วยนะคะ
บ้านศิลปินคลองบางหลวง คือบทเรียนที่มีชีวิต ว่าการพัฒนาที่ยั่งยืน ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เริ่มจากการใช้ชีวิตอย่างมีสติ รักษารากเหง้า และแบ่งปันความงามกับผู้อื่น เพราะว่าศิลปะคือพลังที่เปลี่ยนโลกได้ และเพราะชุมชนเล็กๆแห่งนี้ เชื่อว่าทุกชีวิต คือศิลปะผู้สร้างอนาคตด้วยหัวใจ